ครับโอ้มันครับสวัสดีครับ
สวัสดีมากครับ
ครับผมนี่ครับเว้าภาษาไทยได้บ่ครับเนี่ย
ไม่ภาษาไม่ ภาษา
ตำปลาตำฮุงเนี่ยเอ้าย่างเป็ดย่างหอยย่างปูย่างปลาว่าไปครับนี่ครับ โอ้ย สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมครับแฟบ Channel ครับ เอาพาพี่พาน้องมาเล่นน้ำครับคลิปนี้ครับ ครับบรรยากาศ อยู่ ทะเลกาฬสินธุ์ครับผม ครับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศ แคมปิ้งครับวันสงกรานต์ครับ ครับปลากอบครับ พาพี่พาน้องมา อยู่ทะเลกาฬสินธุ์ครับผม ครับมาครับเสียบตันนี่นะครับ ตัน โอ้นี่ครับมางุ่มหอยครับผม
ไม่ได้หรอกครับไม่ได้หรอก
วัด เมืองครับพี่น้องครับบรรยากาศ อยู่ ทะเลกาฬสินธุ์ครับผม ส่วนครับ โอ้เฮ้ยครับลงเด่นครับ บรรยากาศ ครึมๆฟ้าครึมฝนครับ นี่ครับครึมฟ้าครึมฝน เอาละครับนี่เอาแคมปิ้งกันครับผมนี่ครับ กับไอ้ไส้มันก่อนครับ ไอ้ไส้มันพามา ปะลงมานี่ ลงน้ำวะ ลงน้ำวะ ตัน ลงน้ำมานี่ ฮะ ลงมา โอ้ฝนตกแล้วครับพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจนฝนตกครับผม โอ้ คนหลายครับ ถ้าเป็นหม่องท่องเที่ยวสิดีมากเลยครับอยู่นี่ครับอยู่บ้านโนนท่านครับทางข้ามไป ฝั่งพุ่นก็เป็นสาดสคัญครับผม ทางนี้ก็ทำใช่ครับ นี่ครับทางโนนท่านนี่นะครับผม บรรยากาศคนก็หลายนะครับ เอาครับพาพี่พาน้องมา แคมปิ้งครับคลิปนี้ครับผมคนครับกำลังต่ำฝานหงแล้วครับ นี่นะครับบรรยากาศกันเองครับ ไอ้ไส้เพิ่นพามาครับนี่ครับไอ้ไส้เพิ่น ไปเบิ่งครับเบิ่งเด็กๆเล่นน้ำครับผม โอ้โหโหเส้นตาผมวะ โอ้นี่ทะเลกาฬสินธุ์ครับผม โอ้ย พวกนะครับ โอ้บรรยากาศวิวสวยครับสวยมากเลยครับผม นี่ครับน้องกัปตันบ่กล้าลงไปครับ สงสัยย่านน้ำคนย่านน้ำครับน้องกัปตัน บรรยากาศวิวงามครับ ตันลงไปอยู่ลูก นี่ครับน้องกัปตัน ย่านน้ำครับบ่กล้าลงเอาเบิ่งอ่ะสิกล้าลงบ่นี่ครับ ตันลงไหมลูก ลงลงเลยลงเลย ไปลูก เอาครับพาพี่มาน้องมาแคมปิ้งครับผม ตำฮงครับอยู่เขียนลำเปล่านี่ครับ นี่ครับ ปีศาจเรียบร้อยแล้วครับ เอ้ยพี่ชายมาเอาแมวแมวสั้น ข้างเราพี่ชายมัน โอ้ยเป็นซิวฟ้ามาตะเวนมีเป็นสีเขามาตะเวน บรรยากาศวิวดีมากเลยครับ นี่ครับ ครอบครัวพาครอบครัวมาเล่นน้ำดีมากเลยครับ บรรยากาศเย็นลมเย็นๆผมนี่ครับผม นี่ครับน้องตันคนย่านน้ำครับโอ้ถอดเกือบแล้วถอดเกือบแล้ว โอ้ถอดเกือบแล้ววะ กินปลาทะเลครับผมทะเลกาฬสินธุ์นี่แนวพี่น้อง บรรยากาศดีๆผู้ใดมาเด้อครับเด้อ เย็นดีๆนี่ครับ ลองไปเบิ่งบรรยากาศงมหอยครับผม มาแล้วครับมาแล้วไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศงมหอยครับผมโอ้ยผมงอลงน้ำถึงน้องมันนะ คนน่ะทีมงานผมใหญ่นั่น บรรยากาศครับ เอา ทาง ได้วะ ได้วะ ข้างๆครับน้ำว่าน้ำเดือดปวด โอ้ได้ครับข้างๆเพิ่นครับ โอ้ยมีเจ็ตสกีครับพี่น้องโอ้ สวยมากเลยครับผม บรรยากาศคือคืนดีครับ เป็นภูสิงห์ครับพี่น้องคุณครับภูสิงห์ครับ นี่ครับ บรรยากาศช่วง4-5 โมงแลงครับผม อยู่เนาะครับเนาะ ไอ้ฝรั่งเพิ่นเอ้ยชิลขนาดนี้ครับ แล้วเราเข้าทักทายเพิ่นแต่บ่กล้าไปทักทายเพิ่นครับพี่น้อง เว้าบ่เป็นครับ <laughs> นี่ครับเรากลับคืนแคมป์เราครับ ไอ้สเตเพิ่น <laughs> เฮลโลครับ สวัสดีครับ ครับ โอ้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีไหมครับ
ครับผม นี่ครับเว้าภาษาไทยได้บ่ครับเนี่ย
ไม่ภาษาไทยครับ
โอ้ครับผมครับ
นิดเดียวครับ
โอ้ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
มาได้ทางไหนแล้วนี่
ทางหนองไผ่ครับสามไชนะครับ
น้องไทยโอ้สามชัยบอกน้องกุ๊กหน่อยจ้ะ
ครับผม อ๋อครับใกล้ๆกันนี่นะครับผม
จ้าผุดมูอยู่ทางผุดขี่รถมาเล่นกัน
ครับ โอ้ นี่นะครับบรรยากาศกันเองครับผม เออ ครับไปบรรยากาศครับ เบิ่งหลานมาเล่นน้ำ มา คือเถอะวะ เอิ้นน่ะ คือโดนเมาขึ้นครับเมื่อกี้นี่ครับพี่น้อง คือมากเลยครับผม เอิ้นเต้นเออ นี่นะครับมาเอาหลานมา ไม่ใช่เพิ่น นี่ครับ เบิ่งครับต่ำนั่งต่ำครับ แรงๆนี่แหละครับ พุทโธออดิโอครับนี่ครับพุทโธออดิโอโอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
นี่ครับไอ้ใช่เพิ่น
อันนี้ผู้ใดอ่ะผู้ใดอ่ะ
แม่น้องกัปตันครับผม แม่น้องกัปตัน
มาถ่ายก่อนเด้อ
กำลังตำฮงครับผมนี่ครับ
ได้เอาโคกแม่ได้เอาโคกแม่
นี่ครับตำสูตรเด็ดครับ จะจวดครับ
ผมจะบอกกันใจสองยี่ห้อได้มั้ง
คือว่าซั่นครับ
อ๋อ
โอ้
ใส่สองยี่ห้อเด้อ
ซอย โอ้โห
ใส่ยี่ห้อเดียวบ่แซ่บใส่สองยี่ห้อจังแซ่บ
<laughs> จึงนัวบ่ครับ
ถ้าปลาแดกก็ใส่สองยี่ห้อเนาะ
<laughs>
ใส่ซ่อนบ่
ปลาแดกกับซอยยี่ห้อครับผงชูรสกับซอยยี่ห้อคักหลายครับ
นี่ตา
แม่น้องกัปตัน นี่ครับ
ก็ ตามใต้เด็กนะ แล้วนี่
เอาเต้นเด้อโคตร เบิ่งเลยครับผม
ไปหลักครับ
เฮ้ย เฮ้ย นี่นะครับผมบรรยากาศกันเองครับนี่ครับ ตำปลาตำหุ้งเนี่ยเอ้าย่างเป็ดย่างหอยย่างปูย่างปลาว่าไปครับนี่ครับ โอ้ย โอ้ยสุดยอดหลายครับไอ้ไส้มันครับ นี่ครับย่างหมูครับ ตำหุ้งครับบรรยากาศกันเองครับนี่ครับอยู่ ทะเลกาฬสินธุ์ครับผม นี่นะครับมาพี่น้องเขา นี่นะครับบรรยากาศเองครับไอ้ไส้กอบเพิ่นครับนี่ครับกินหมูพี่น้องมึงครับ โอ้ยขาวหมูนะครับพี่น้อง
ย่างไม่มันฮ้อนครับ
นี่ครับ สุดยอดครับย่างฮ้อนไม่ฮ้อนโอ้ยลองมือครับ กำลังเงินฮ้อนนี่ครับ ย่างขาหมูครับโอ้ กำลังฮ้อนครับผม นี่ เอา
เป่าเนี่ยเป่าเนี่ย
เป่าเลยครับไอ้โอ้ยครับกินครับกินตำฮง โอ้ย เอาละครับเอา โอ้เอาดีแล้วครับโอ้ย ขาวมูลฮ้อนเนี่ยครับผม โอ้ยไอ้ไส้กินเสียบครับ เจ็ดนี่ครับเจ็ดโอ้โห นี่นะครับบรรยากาศครับ พี่น้องกันกินน้ำกันนี่ครับผม อยู่ทะเลกาฬสินธุ์ครับผมบรรยากาศกันเองเนี่ยครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเพียบ ฟองแฟบ Channel ด้วยครับผมเด้อ เพลงเขามีไหมครับผม นี่ครับน้องเจ็ดครับน้องเจ็ด เพื่อนเพื่อนเต้นพี่น้องมาเลยเจ็ดเอ้า เงินน่ะป้อนน่ะ นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศ ช่วงแรงครับอยู่ทะเลกาฬสินธุ์ครับ หาดทรายกาฬสินธุ์ครับวิวงามครับคุณครับสิ่ง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นี่เลยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปสำหรับก่อนครับพี่น้องคลิปหน้า มีคอนเทนต์ดีๆพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อฝากไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ ให้มีกำลังใจสู้ต่อครับพี่น้องตอนนี้ มีกำลังใจสู้ต่ออีกครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็มาสวัสดีครับ